กว่าจะได้กินมันยากจริงเชียว
คนมาต่อคิวกินเยอะแยะมากมาย เป็นวันหยุดที่ดีมากเลย เจ้าของร้านก็ recommend คนมากินก็รีวิวแต่ตัวนี้
Hello สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับ Pharmacist Cholly ดูซิวันนี้จะพาไปซีที่ไหนเนี่ย ฝนตกตลอดทั้งวันเบื่อมาก
เป็นวันหยุดที่ดีมากเลย
อยากจะบอกหน้าฝนที่เนี่ยตกทั้งวัน
อันนี้เป็นซอย ศาลเจ้าปุดจ้อซอยศาลเจ้า จุ้ยตุ๋ยทะลุมา จริงๆมีทางที่ไปง่ายกว่านี้ แต่ว่าเลี้ยวผิด <laughs> ขับทะลุไป แล้วก็ไปออกด้านซ้ายไปเข้าวงเวียน มันเรียกว่าวงเวียนดาวเทาปะ วงเวียนดาวเทา
เขาเรียกว่าวงเวียนปืนฉีดน้ำ
บางคนเรียกวงเวียนปืนฉีดน้ำ <laughs> เพราะแต่ละวงเวียนมันมีเป็นแบบรูปปั้น
จริงๆจริงๆมันคือวงเวียนตลาด เขาเรียกว่าวงเวียนตลาด
เขาเรียกวงเวียนดาวเทา
อ๋อเหรอ
ดาวเทาคือตลาดดาวเทา เมื่อก่อนเรียกวงเวียนแอนนา
แล้วเคยทำผิดกฎหมายด้วยนะเพราะว่าเขาจะเลี้ยวไปทางขวา
เขาเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวซ้าย
นี่ก็เปิดไฟเลี้ยวขวา
เฮ้ยแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาคืออะไร
เห็นไหมตอนแรกเปิดไฟเลี้ยวขวา
<laughs> What
เมื่อกี้ความจริงแล้วมันเลี้ยวซ้ายได้แค่อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเขาจะกำหนดว่าเลี้ยวขวาได้ช่วงกี่โมงบ้าง
นี่ยังแดดออกอยู่เลย นึกว่าอยู่ลอนดอน ร้านอยู่ตรงที่มีจอ L เขาเรียกจอ L LCD ร้านสีน้ำเงินที่เขียนว่าภูเก็ตที
LCD ดี
อันนี้มีว่างไหมซ้ายไม่ว่าง ลุ้นมาก เต็มจ้า อันนี้เป็นการขับรถพาสำรวจ
ก็แบบ เออ
แผนผังวงกลมจุ้ยตุย
เราเราจะได้แบบ
<laughs> ได้รู้ถนนหนทาง
ไม่
ซอยนี้รีวิวเลยแล้วกันไหนๆก็ขับมาตั้ง2 รอบ มันจะมีร้านอาหาร เอาเลยหรือยัง
ยังไม่เลยกำลังไม่อยู่
ยังไม่เลยเป็นร้านครัวธรรมชาติ ชื่อร้านครัวธรรมชาติ อร่อยอยู่นะ เป็นร้านป่าป่าต้นไม้ต้นไม้ ร้านอาหารพื้นเมือง
เมนูเด็ดคืออะไร
เมนูเด็ดคือ ร้านนี้เป็นร้านอาหารพื้นเมือง เมนูเด็ดคือ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> ข้าวเหนียวมะม่วงมีทุกฤดู แต่มะม่วงนางคัดมาดีตลอดเลย อร่อย มีร้านป่าป่าตรงนี้ด้านซ้าย ยังไม่ถึง
ต้นไม้นี่ไง
นี่ร้านต้นไม้ต้นไม้ นี่เลย ครัวธรรมชาติ เรากลับมาที่จอดเดิมที่มัน ยังว่างอยู่ ซึ่งก็ยังว่างอยู่ <laughs> เป็นบุญมาก แล้วก็เดินไปวงเวียน
ไหน เพื่อจะได้ สั่งก่อนใช่ไหม
อะไรลูก
สั่งก่อนแล้วเข้าไปนั่งใช่ไหมหรือว่าไง
ไม่รู้ครั้งที่เรานั่งก่อน
เอาเหรอ
เอาจริงๆเวิ้งวงเวียนเป็นเวิ้งผับบาร์นะคะภูเก็ตทิกเองเนี่ยก็เป็นบาร์มาก่อนนะเพิ่งผันตัวมาขาย toast นี่แหละค่ะ นี่ก็เป็นแบบซื้อ take away กลับบ้านนะคะตะมูตะมิ
โทรด้านนั้นนะคะ
ครั้งที่แล้วกิน butter toast นี่แหละกินกับก้องเกียรติ
ชาไทยมาฮอกไกโด
ฮอกไกโดอะไรอ่ะฮอกไกโดไอศครีม Signature
ฮอกไกโด milk ไอศครีมอ๋อ signature white choc milk cream vanilla ice cream
พะโล้ก็อร่อยอันนี้ยังไม่หรือกินอันนี้ดีกว่าครั้งที่แล้วกินนี้ไปแล้ว
อ่า
เอาไบเล่ดีกว่า
อ่า
ไบเล่คาราเมลลาเต้
อ่า
ฮอกไกโด
signature ใช่ไหม
นมหมดนะคะ
นมหมด
น้องหมองั้นกินอย่างอื่น
<laughs> นมหมดแต่ว่า งั้นชาไทย
ได้
งั้นเอาชาไทย
โชคดีมากมาได้โต๊ะยาวเลย แต่ว่าก็ต้องแชร์กับคนอื่นด้วยนะคะ นั่งคนละฝั่งกัน โต๊ะในร้านมีน้อยนะคะ ถ้ามาเป็นก๊วนก็จะนั่งกันได้แค่3ก๊วนนะคะ เชเดนมาแล้วนะคะ ที่นี่โทสต์จะแบบกรอบๆไม่ไหม้หน่อย แต่ก็ไม่ได้ขมนะ คืออร่อย มันกรอบมาก เราเลือกเป็นชาไทยนะคะวันนี้ สังเกตสีหน้าให้ดีๆนะคะ อันนี้เราสั่งเป็นกาแฟไบเล่มา
หอม
ไอ้นี้คาราเมลมาเคียโต้ไหม
ไม่ กำลังจะบอกว่ามันเหมือนแต่ว่าสั่งเป็นไบเล่ไป
น้องทำผิด
ว่าแล้วว่าทำไมมันดูจืดๆแปลกๆครั้งที่แล้วเรามากินมันไม่ใช่นี่
น้องดูเดี๋ยวแก้บิลให้ นี่ถ้าไม่เห็นแก้วก็ไม่รู้นะ
เพราะว่ากินไบเล่มันไม่มีกลิ่นไบเล่เลยไง
พอเห็นหนึ่งนี่มันคาราเมลมาเคียโต้เนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
ขอโทษด้วยนะคะน้องเขาน่าจะอ่านดูผิดไป
ค่ะ รอบหน้าค่อยมาลองใหม่
250 บาทค่ะ
นอกจากที่นั่งข้างในร้านมีที่นั่งที่อยู่ด้านนอกตรงข้างๆนี้ด้วยนะคะ นั่งได้ประมาณ3คน
ตกแล้วก็แดดออกกินเสร็จก็แดดออกพอดีเลยจ้า คนมาต่อคิวกินเยอะแยะมากมาย
ค่ะมาตอกย้ำความเจ็บปวดอีกครั้งสำหรับร้านแคมปัสที่คลิปครั้งที่แล้วก็ไม่ได้กิน <laughs> ตกค่ำย่ำเย็นก็อยากจะหาอะไรจิบอร่อยๆนะคะ วันนี้มาร้านอาหารอิตาเลียน อันนี้คือร้านที่ไม่ได้มากินนานมาก เคยมากินน่าจะประมาณเกิน8 ปีแล้ว ร้านยังอยู่ ดาซานโดร เป็นร้านที่อยู่ตรงโซนสนามกอล์ฟ โซน Kathu อันนี้คือทางไปล็อกปางกับเรดเมลเทน ร้านนี้ที่เคยมากินโด่งดังในตำนานคือสปาเกตตี้ปลาเค็ม เดี๋ยวลองสั่งดูวันนี้ว่ายังอร่อยเหมือนเดิมไหม อันนี้เป็นหอยตลับผัดกระเทียม ที่โด่งดัง เจ้าของร้านก็ recommend คนมากินก็รีวิวแต่ตัวนี้ ต้องชิมต้องชิม มีขนมปังมาให้ด้วย เพิ่งอบเลย กินกับหอยตลับ
ชิมน้ำผัด เออมันหอมแปลกๆเนาะ เพราะมันหอมพริก มันหอม olive oil อยากได้ข้าวสวยเลย
นึกว่าจะเลี่ยน
อันนี้เมนู Black Tagliatelle Crab เป็นสปาเกตตี้เส้นดำปู
เส้นอร่อยมาก ปูสดดี ผัดเข้าเครื่องเลยอ่ะ สปาเกตตี้ปลาเค็ม อันโด่งดัง อร่อยนะ แต่ชอบหมึกดำมากกว่า สปาเกตตี้ปลาเค็มก็ยังอร่อยอยู่ เมนูเส้นถือว่าดีผัดเข้าเครื่อง ทุกอัน อิตาเลียนปลาเค็ม สปาเกตตี้ไทย salty fish
อร่อยมาก หมดเกลี้ยงทุกจานเลยค่ะค่ำคืนนี้ ร้านนี้เป็นอิตาเลียนสไตล์โฮมเมดนะคะ ร้านสไตล์อบอุ่นมาเป็นแก๊งเป็นก๊วนเป็นครอบครัวเด็กเล็กอะไรก็คือมาได้ ร้านจะเป็นแบบดนตรีเบาๆชิลๆ มีของหวานตบท้ายด้วยไอศกรีมโฮมเมดเหมือนกัน สั่งวานิลามากิน อร่อยดี เอาไว้คราวหน้าไปกินร้านไหนดีนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บุยบุย